มาชมอีกตัวครับ จ่าวุฒิครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ เท่าไหร่นะ
จำไม่ได้
เจ็ด อินทรีครับรอยอินทรีนะครับ ตัวนี้ตัวที่เจ็ด กินทีเผลอนะครับ กินทีเผลอกัน ตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองครึ่ง ลากออกไปไกลครับ จ่าคาวบอยจัดให้
เก็บไหมเอก มันโดนของพิชาติเก็บไหม
เก็บไม่ได้ หลุดแบบนี้มันลูกลูกข้าว
ไว้ดึงมาเลยใช่ไหม
ครับดึงมาเลย
มีเกี่ยวกันนะครับ แต่ไม่เป็นไร เอาปลาก่อน
มันหนักไม่ใช่มันไปแล้วเนี่ย วิ่งสู้แม่งเกี่ยวนั่นมา มันสวนมาวะ
สายอยู่
ดูนะน่าอยู่นะ
อันหนักนะ
มีเกี่ยวกันมา ดูนะครับ เข้ามาแล้วครับ เข้ามาแล้วนะ ตัวที่เจ็ด แหลมผักเบี้ยครับ
นิ่งๆเลยวะไม่ใช่หลุดตัวนะ
สู้ไหม
อยู่
ดูวะ มันไม่นึกไม่รักอะมันเฉยนิ่งอยู่เลย
เกี่ยวตัวนู้นทุ่นทุ่นทุ่นนั่น
อืม
ไม่มีดึงเลย
ปลาตายแล้ว
ดูเว้ย
นี่นะสายมานี่แล้วมีโอกาสขาดนะเนี่ยสายเนี้ย
มา
อยู่นะครับปลาอยู่นะมาแล้วครับเล่นแล้วครับ เล่นแล้ว
นิ่ง
ลอยทุ่นอินทรีนะ
นิ่งกิ๊บเลย
เฮ้ยปลาติดทุ่นตรงนู้น ปลาข้างล่าง ปลาล่างนะ เหลือมาเลย ปลา
ยังพันอยู่นะครับยังพันปลาตัวหนึ่ง วิ่งไปนู่นแล้ว
โอ้โหปลาที่ปานข้าวแล้ว ถึงฝ่าต้องสอบเลย
เขาหมานะครับวันนี้เขาหมาจริงๆ
รูดไปแล้วนะเกี่ยวไปแล้วเกี่ยวไปได้เลยนะรูดไปไปแล้ว
ไม่เอานะไม่เอานะ
เรียบร้อยครับ ไม่พ้นมือไตเอก สายดีครับ ตัวนี้สายดี
มันมันมันนี่ไงมัน ลากนุ่มด้วยนี่เอ้า
เฮ้ยหลบหลบหลบ ปล่อยไปเลยพี่ไม่ไหว จมไปทำแล้ว ไหล เยอะเอาชีวิตไปได้ต้นละเชือก ตีตีตี ปล่อยอันนี้ ขาดคออันนี้ เบ็ดดี
คันนะจ๊ะ
ไม่ไปหมดแล้ว
ตัวนี้สวยสวย
รอดูนะครับว่ากี่โลเดี๋ยวรอดู เขาครับแหม จ่าคาวบอย
อ่ะจ่าคาวบอย
ฟุดนะครับ
นี่นะ ดูให้ดูนะครับโอ้โหสวยงามนะ
ตัวที่เจ็ดครับ
สวยงามตัวที่เจ็ด
ไปดีขึ้นเรื่อยๆครับ